สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอกจะมาทำน้ำยากะทิกุ้งสดให้เพื่อนๆได้กินกันนะคะ นี่ค่ะน้ำยากะทิกุ้งสดเราไปได้กุ้งมาจากร้าน Oriental นี่ก็คือกิโลหนึ่งประมาณ ยี่สิบสี่ยูโรนะคะ เอาแบบตัวเบิ่มๆมานะคะตัวยักษ์ๆเอาตัวไซส์เบิ่มๆมานะคะ ส่วนผสมมีอะไรมากก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีเนี่ยค่ะ ต้นหอมผักชีของเรา น้ำปลาร้าของเราใครไม่มีน้ำปลาร้าใส่กะปิก็ได้นะคะ แล้วก็ coconut milk นะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่คือหัวใจหลักเลยขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้แหละค่ะกระชายนะคะ แล้วก็จะมีพริกของเรานะคะ เราก็จะมีพริกแกงนะคะพริกแกงของเรานี่ก็คือว่า มันมีเครื่องครบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าขิงตะไคร้ใบมะกรูดมันมีครบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอจะทำแบบฉบับเร่งด่วนนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆนะคะ ในการทำน้ำยากะทิกุ้งสดครั้งนี้นะคะ โดยที่เราอยู่เมืองนอกเราไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากค่ะนะคะเพื่อนๆมาค่ะก่อนอื่นเลยตั้งไฟ แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะเพื่อนๆใส่กะทิลงไปเคี่ยวเขานะคะเพื่อนๆเคี่ยวเขาไปกับพริกแกงนะคะเคี่ยวเขาให้ละเอียดไปกับพริกแกงพอดีเอเอากะทิไปแช่ไว้อันหนึ่งเดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน พอดีเอเอากะทิไปแช่ไว้ <laughs> เอก็เลยเอามาใส่ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยกะทิที่เอแบบที่เอทำแล้วมันมันเหลือเอเอาไปแช่ไว้ มันก็ตกตะกอนใสกับคุณนะคะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะ ให้กะทิเขาละลายแป๊บนึง มาค่ะเพื่อนๆ เราเคี่ยวเขาสุกแล้วนะคะ ระหว่างกะทิกับพริกแกงนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนจะใส่ปลาทูลงไปนิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะปลาสบะลงไปนิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร แต่เอไม่ใส่นะคะ เอจะใส่เนื้อกุ้งล้วนๆเลยนะคะเอจะใส่เนื้อกุ้งลงไปเพื่อที่จะให้เขาสุกนะคะ แล้วเราก็จะเอาเนื้อกุ้งไปตำนะคะ นี่ค่ะจะใส่เนื้อกุ้งลงไป ก็เอากุ้งไว้โรยหน้าสักสี่ตัวเนาะโรยหน้าให้ดูสวยงาม สักสี่ตัว ละกัน นี่ค่ะ อันนี้คือเราใส่เราจะ ใส่กะทิล้วนๆเลย นะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรเจือปนยังไม่ได้ใส่น้ำยังไม่ได้ใส่อะไรเราจะใส่กุ้งลงไป ส่วนระหว่างพวกน้ำปลาผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมาเติม ได้ตามใจชอบนะคะมาเติมได้ตามใจชอบเลย นะคะเดี๋ยวพักสักครู่ให้กุ้งเขา สุกก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะมาตัดดูนะคะว่ากุ้งเขาสุกหรือยัง พอดีใส่ใส่นั้น ถ้ากุ้งเขาสุกเราจะเอาไปตำได้ง่ายนี่ยัง เหลือนิดหน่อยนะคะยังไม่สุกดีนะคะเพื่อนๆให้เขาสุกอีกนิดนึงเนาะ ระหว่างนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูนี่คือน้ำตาล น้ำตาลปี๊บ นะคะน้ำตาลปี๊บก้อนแบบนี้ นะคะพอดีเอพกมาด้วย พกมาจากเมืองไทยอะนะ ก็ใส่ลงไป เพราะว่าเราจะเอากุ้งมาตำแล้วใช่ไหม ใส่ลงไป ทีนี้เราก็ยกกุ้งมาตำนะคะเพื่อนๆ เรายกกุ้งมาตำ ก็จะตำเขาอย่างนี้นะคะบีบบีบเขา มันร้อนนะคะเพื่อนๆนะ จัดไปประมาณนี้ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่ลงไป นะคะเดี๋ยวระหว่างนี้เอจะเอาขอเอากุ้งไปตำก่อนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเอก็ขยำเขา ได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ ใส่กุ้งสดใส่กุ้งที่เราตำลงไป นะคะ ใส่กุ้งที่เราตำลงไปเสร็จแล้วก็คน นะคะเพื่อนๆหาคนเขา ให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใส่น้ำนิดนึงรู้สึกมันข้นไป ใส่น้ำล้างกระบอก นิดนึงนะคะนิดเดียวพอ เพราะเราจะกินเราจะ เราจะเอาความเข้มข้นของตัวกุ้งนะคะเราจะไม่ใส่น้ำเยอะ แต่ว่าถ้าเราทำปลาซาบะนี่ปลาซาบะนี่โหเข้มข้นมากเลยนะเพื่อน ก็จะเปิดไฟ แรงนิดนึง นะคะ เอ๊ะลืมบอกไปนะคะเพื่อนๆนอกจากจะเป็น กระชายที่เราขาดไม่ได้แล้วยังมีหอมแดงนะคะหอมแดงนี่ก็เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งที่เราใส่แล้วมันจะมีรสชาติหอมนะคะ หอมหืนๆหวานๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะใส่ตำลงไปด้วยนะคะ ฉีด แป๊บนึงนะ เราจะตำหอมแดง แล้วก็ใส่กระชายลงไปด้วยนะคะ อ๋อกระเด็น น้ำกระเด็นใส่แม่เลย แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ทำขนมจีนนี้ต้องกระชายกับหอมแดง นะคะ เป็นหัวใจเลย ถ้าขาดกระชายนี่จบกันในชีวิต ต่อให้เครื่องครบแค่ไหนถ้าขาดกระชายมันไม่ใช่ขนมจีนอะหรือว่าเราติดสมุนไพรเราก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยค่ะอุ้ยมันข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเอจะตำพริก ใส่ลงไปด้วยนะคะ แค่เครื่องนี้ก็ข้นไม่รู้จะข้นถึงไหนแล้ว เอจะ ใส่พริกตำลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ มันเล่นขายของเลย <laughs> มันเล่นขายของเลยนะเจ๊นะ <laughs> อุ้ยมันข้นมากเลย นะคะดูมันแบบ ข้นมากเลย ระหว่างนี้เราจะ เติมน้ำนิดนึงนะคะเพื่อน มันข้นเกินอ่ะ นะคะจะเติมน้ำนิดนึง นะคะ แล้วเราก็จะใส่ปลาร้านิดหน่อย ใครไม่มีปลาร้าใส่กะปิได้นะคะ ลืม ปลาร้าตาครัวแลนด์ของเรา ใส่นิดเดียวนะคะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะ จี๊ดนึง นี่ก็นิดนิดเกิน นะคะ ใส่น้ำปลา นี่ใส่น้ำปลาฟิชซอสนะคะ ใส่ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต นะคะ ลงไป ทีนี้เราจะรอให้เขาเดือดแล้วเราก็มาชิมกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพักสักครู่เนาะ มาค่ะเพื่อนๆพอก็เดือดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวอีกขอชิมนิดนึงนะคะจากที่เรา ใส่น้ำปลาใส่ ผงชูรสใส่น้ำปลาร้าลงไป สุดยอด จัดเลยนะคะ เอกขอใส่ กุ้งลงไปเลยนะคะกุ้งที่เป็นตัวเนี่ยใส่ลงไป นะคะ อืม กุ้ง เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะมาโรย ผักชีโรยหน้าของเราลงไป เอาผักชีมาโรยลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ต้นผักชี นี่คือต้นหอม นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาตักเสิร์ฟกันนะคะเพื่อนๆ ปิดไฟไว้ ปิดไฟไว้ มาตักเสิร์ฟกัน มันหูสุดยอดมากเลย เอา จะปิดไฟแล้วนะ อือหือ สุดยอดเลย เดี๋ยวพักสักครู่นะ เดี๋ยวเอ๋ไปทำเส้นขนมจีนก่อน มาค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ มา ตักราดกินกัน นะคะ โทรศัพท์คุณสามีค่ะ เอ๊ให้ดูก่อนนะคะ นี่คือผักของเรา อันนี้คือเราไปออเรียนทัลมานะ เราก็จะได้ถั่วฝักยาวมานะคะ แล้วอันนี้ที่เราไปตลาดนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังสดอยู่ประมาณนี้ ที่เรารีวิวไปตลาดวันนั้น นะคะ ผักชีลาวกับ ต้นหอมผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยพริกทอดกันทีหลังนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มาค่ะ เอ๊ะก็ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหม น้ำยาขนมจีน กุ้งสด นะคะ เราจะใส่เวลาเราตำเราจะเอาหางกุ้งเอาไว้นะคะ เพื่อที่เราจะ เขาจะได้รู้ว่ามันเป็นน้ำยากะทิกุ้งกุ้งสดนะคะ นี่ค่ะ มันข้นมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้เราก็ มันข้นแทบจะมองไม่เห็น เห็น นี่ เดี๋ยวเราจะ ไปใส่กุ้ง ราดกันแป๊บนึงนะคะ จะเอากุ้งมาใส่ ค่ะนี่ นี่คือเรา จะใส่กุ้งกันลงไป แล้วก็ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาโรยด้วยพริกนะคะ เรื่องค่ะ โรยด้วยพริก ลงไป เพราะว่าอีกจะใช้พริกแกงใต้จากบ้านที่ภูเก็ตมาทำนะคะอีกจะหิ้วเวลาไปบ้านที่ภูเก็ตที่ใดขาดไม่ได้คือพริกแกงใต้นะคะหิ้วมานะคะหิ้วมาจากบ้านที่ภูเก็ต เราเป็นคนชอบกินเผ็ดเนาะเราก็ คือเครื่อง ทีเดียวเอาอยู่ นี่ค่ะ เราก็ จะโรยเขาไปด้วยถั่วนะคะถั่ว ถั่วค่ะ ถั่วเลยค่ะ นะคะ เอาที่สบายใจ นะคะเพื่อนๆค่ะ เอาที่เพื่อนๆสบายใจ นะคะ เอาผักชีโรยหน้าหนึ่งน้อยนึงนะคะเดี๋ยวถั่วเดี๋ยวเราไปกินกันทีหลัง เอามาผักชีโรยหน้าหน่อย จริงๆไม่ต้องโรยก็อร่อยอยู่แล้ว นะคะ ฝีมือ สามีฉันคุยโทรศัพท์
Je weet in ieder geval hoe het zit. Hoi. Nee, ik ook niet. Hoi hoi. Hoi hoi. Jo, hetzelfde. Hoi hoi.
อืม เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทานกันนะคะเดี๋ยวจะเจอกันคลิปทานนะอันนี้เอกก็รีวิวให้ดูแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือ น้ำยาเดี๋ยวรีวิวที่ชัดๆนี่หนึ่ง ร้อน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  นาฬิกาก็พอนาฬิกาโทรศัพท์ก็พอโทรศัพท์ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวไปกินกันนะคะเพื่อนๆค่ะเจอกันคลิปกินเนาะ ผักมาเป็นสวนละบ๊ายบาย เอามือไปเท้าเอวอันนี้ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย